นาดากะ สละ 112 แก่นอุบล ยึดแชมป์ หลังจากที่ได้แชมป์ราชดำเนินรุ่น 115 ปอนด์มาครองล่าสุดนาดากะเอวสปอร์ตยิมก็ได้ทำการประกาศสละตำแหน่งแชมป์รุ่น 112 ปอนด์ของเวทีราชดำเนินลงแล้ว เพื่อโฟกัสกับการชกในรุ่น 115 ปอนด์เป็นหลัก นั่นทำให้แก่นอุบลพอหลักบุญที่เป็นแชมป์เฉพาะกาลของรุ่น 112 ปอนด์ได้รับการเลื่อนขั้นขึ้นเป็นแชมป์ตัวจริงต่อไปทันที โดยแก่นอุบลจะมีคิวป้องกันตำแหน่งแชมป์กับสกลพัฒน์โชติบางแสน ในศึก RWS วันเสาร์ที่ 16 มีนาคมนี้ ในกรณีนี้ทำให้แก่นอุบลต้องผิดหวังเพราะควรจะได้พิสูจน์แชมป์กับนาดากะแต่นักชกญี่ปุ่นก็เลือกที่จะข้ามไปชกอีกรุ่นพร้อมทั้งสละแชมป์ไปเสียก่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วยกราบขอบพระคุณอย่างสูง